พี่น้องครับ <laughs> โอ้ยน้ำลง น้ำลงพี่น้อง โอ้ย เละเบิดครับรอบผมบ่ได้มาเมื่อวาน มูลอับหับพี่น้องเอ้ย มวยบอลได้ยั่งครับ หักเบิดครับ โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องที่ชื่นชอบการหาปลานะครับ มือใดนัว มีพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสงสัยนะครับว่า ใส่จังไดครับลอบ จังถือปลากดนะพี่น้อง ก็สิบอกพี่น้องว่าจังซี่ ถ้าตอนที่น้ำบ่ทันขึ้นนะพี่น้อง ก็วางไว้ในร่องน้ำนั่นล่ะ อยู่ปลายน้ำนะครับเฮาหูว่าน้ำสิไหลลงจากไสนะครับ มันเป็นร่องน้ำอยู่เฮาเอาลอบไปวางนะครับ ก็วางหันหน้าลงตามน้ำนั่นล่ะบ่ต้องไปตรงนะครับหันลงนะครับเพราะว่าปลามันสวนขึ้น อันนี้พี่น้องก็สิเข้าใจอยู่ปกตินะครับ บัดนี้สิแนะนำพี่น้องเรื่อง ลอบเลาะนะครับ สำหรับเวลาที่น้ำมันออกแล้วนะครับน้ำมันเต็มน้ำมันไหลแล้วนะครับ เขาไปวางในร่องมันสิบ่สร้างผลงานปานใด เพราะว่าน้ำแม่น้ำนี่มันบ่ได้เป็นปลาคอเด้พี่น้อง แม่น้ำมันสิเป็นปลาขาวปลาขะแยงนะครับปลากดนะครับ หมู่นี้ละ เขาจำเป็นต้องมี กระบังนะครับ ก็คือไม้ไผ่เอามาถักเป็นฝาเผือกนะครับเขาเอิ้นกระบัง ก็สิพี่น้องเบิ่งนะครับนะ เนี่ยนะครับเอิ้นว่ากระบังนะครับ ที่ผมมีอยู่กับมีซ้ำนี่ล่ะ ประมาณ จักเมตรนี่ประมาณ5 เมตรได้นะครับ3ผืนผืนละว่ากว่าพี่น้อง กับประมาณ5 เมตร ส่วนสิใส่จังได ลอบที่ใส่ลักษณะนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าลอบเลาะนะครับพี่น้อง ปลามันสิขึ้นมาจาก ข้างล่างนะครับน้ำไหล เห็นบ่ ตอนนี้น้ำมันบกเบิดแล้วครับก็ถือโอกาส แนะนำพี่น้องเลยว่าใส่จังไดเนาะ เนี่ยครับ กระบังเขาก็ตอกจังซี่แหละครับถ้าน้ำบ่แห้งเขาก็บ่ต้องใส่หลักก็ได้พี่น้อง ถ้าน้ำแห้งเขาต้องเอาหลักพาดขวางนะครับแล้วเอาไม้ค้ำยันนะครับแต่ว่า ผมบ่ค่อยมักครับเมื่อย ก็เอาจังซี่แหละครับเอาบนที่น้ำมัน บ่แห้งนะครับพี่น้อง บัดนี้ใส่จังได ลอบเลาะเนี่ย ลอบเลาะนี่บอกพี่น้องไว้ก่อนเด้อครับว่า ง่าแบบลอบในหน้ามันใส่บ่ได้นะพี่น้อง มันสิใส่บ่ได้เลยล่ะ มันสิบ่ work เลยล่ะ นี่นะครับ สำหรับลอบลูกใหญ่ผม เลาะลักษณะแรกก็คือเลาะแบบนี้ครับ ให้มันเข้าแบบนี้นะครับ ปลามันมาชน มันมาผะกระบังนะครับ มันก็สิเลาะไปตามกระบัง ปึ๊บมานี่ ตัวใดเข้ามันก็เข้าตัวใดบ่เข้ามันก็ออกข้างข้างอันนี้บังคับมันบ่ได้พี่น้อง แต่พี่น้องเห็นงาแบบนี้บ่แม่นหยังเลย เหียเขาพี่น้องโอ้ย มุนอีกแล้วครับ มันบ่ได้มาหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้มามือว่านมือเดียวครับน้ำบกนี่จากลอบ เป็นโอกาสของมันเลยครับ เข้าไปเล่นงาน อันลอบผมมุนอับหับครับ ทั้งงานนอกงานในพี่น้องมุนเอเลครับ นี่ล่ะ ก็สิตั้งไว้จังซี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไป เฮ็ดอันนี้มาก่อน เดี๋ยวไปแก้มาก่อนครับไปเฮ็ดง่ามาก็มาใส่อยู่พี่ละบ่ยากครับ เพราะว่าง่าแบบที่ผมสอนพี่น้องนี่ เฮ็ดง่ายพี่น้องครับ อันนี้ก็สิตั้งไว้เดี๋ยวมันเข้าไปย่องอีกมันสิเละกว่าเก่า นี่อีกลูกนึงครับผลงานมัน <laughs> มุนอีหลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมให้เบิ่งลอบ มุนของผมก่อน โอ้โหครับ เหล็กเลือกหักเบิ่ง <laughs> เบิ่ง ถึงขนาดเหล็กหักพี่น้อง โอ้ย คือเฮ็ดกูคักแท้น้อท้าวเอ้ย เหล็กหักอะพี่น้องคักบ่คักอะ <laughs> พูดอะออกดากได้เนาะ เสือกดากรุดเลยครับออกข้างดากตัวเนี้ย โอ้ยอมมันครับ งึดมันหลาย พังไปอีกลูกนึงครับ แค่บ่มามือเดียวได้นี่พี่น้องแม่น้ำป่าสักนี่ โอ้ยมันอยากขึ้นมันก็ขึ้นมันอยากลงมันก็ลงพี่น้องเอ้ย บ่อยู่กับทีจะเถื่อพี่น้อง มุนเบิด พังครับเอเล่ พูนนะ มันบ่พังธรรมดาเด้ มันพังคักอีหลีเด้พูนนะ เบิ่งข้างในเย็บไว้ก็ขาดครับเป็นหูโซโวเห็นบ่ โอ้ย ว้าว จอมทำลายครับ เบิดความสิเว้าน้ำมัน โอ้ย เหลือลูกนึงครับพี่น้อง <coughs> ลูกนี้ สงสัยบ่มีปลาข้างในมันเลยบ่เข้า <laughs> ลอบผม3ลูกเหลือลูกเดียวตอนเนี้ยเละเละเบิดเลย อ่ะมาสิมาสอนพี่น้องนะครับ ปลานะครับปลา สำหรับตอนน้ำขึ้นนะครับ ปลามันสิมาจาก ข้างล่างน้ำไหลนะครับขึ้นมาพักกระบังปุ๊บ ส่วนมากสิขึ้นฟังนะครับ จังหวะน้ำขึ้นเฮา หันปากลอบ ลงทางน้ำเลิกพี่น้อง จังหวะน้ำขึ้นนะ เฮาหันปากลอบลงทางน้ำเลิก แต่เฮาสิบังคับมันเขาเฮ็ดจังซี่ นะพี่น้อง ถ้าเขาสิบังคับปลานะครับ คันเขาสิบังคับปลาเขาบ่ต้องเอาลอบเขาลองไปนำผาเผือกนะครับ เขาเอียงออกจาก45องศาพี่น้อง อันนี้คือการบังคับปลานะครับ นี่ นะ จะเป็นจังซี่นะพี่น้อง ปลามันก็สิเลาะมานำกระบังนะครับ เลาะมานี่ปุ๊บ มันมาต่ำนี่ปุ๊บมันไปบ่ได้เห็นบ่พี่น้องพี่น้องบ่นี่หาหยังอัดไว้เด้อนี่ เห็นบ่ มันสิมีช่องนะครับมันไปนี่ได้นะ มันสิออกไปนี่ได้นะครับ หาหยังอัดไว้แท้นี่ เอาไม้มาปักไว้นะครับ บัดนี้พอมันเลาะมาต่ำนี่แล้วมันไปบ่ได้มันก็สิโง่มานี่นะครับ มาเขามานี่ได้เขาไปได้นะครับเขาง่าเขาปั๊บเรียบร้อยนะครับ บัดนี้ อีกเทคนิคนึงนะครับ เบิ่งฟังใดนอ เอามาเบิ่งฟังนี่ก็ได้ครับ พี่น้องสิเอา นากระบังนี่พี่น้องเฮ็ดให้มันแปลนๆเลยเด้อครับพี่น้อง นากระบังเนี่ย เอาออกเอาไม้ออกให้เบิดนะครับ แล้ว พี่น้องเอา เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ยสิได้ซ้อมงานหลอบบักยางคักได้นี่ นากระบังนี่พี่น้องเอาไม้ออกให้เบิดนะครับ เอาไปเป็นแปลนเลยเด้อ อย่าเอาหกนะครับ คันพี่น้องมั่นใจว่าทางที่พี่น้องกัดนี่เป็นทางป่าผ่านนะครับ เอาออกให้เบิดอันนากระบังนี่ อย่าให้มันมีไม้นะครับ พยายามกวดออกให้มันแปลนนะครับ ถ้าพี่น้องมีเวลาเฮ็ดตั้งแต่แรงพี่น้องก็จูดไฟเลยครับให้มันแปลนเลยเด้อ บัดนี้ ตรงหน้ารอบเนี่ย นะครับ พี่น้องหาไม้มาปัก จังซี่นะครับ หาไม้มาปัก หน้ารอบเฮานะ หนึ่งก็คือกันบ่ให้ไอ้ ใบไม้นะครับกันบ่ให้ใบไม้เขาไปขัดง่านะครับ สอง ปลามันสิมาเฟี้ยไม้ครับ เนี่ยเฟี้ยไม้เลาะปากรอบเฮาเนี่ย เนี่ยครับพี่น้อง ปักไว้จังซี่พี่น้อง ถ้าหน้ากระบังเฮาแปลนเบิดนะครับ แล้วตรงหน้าปากรอบเฮามีบ่อนหกหม่องเดียวนะครับ ปลามันสิมาพันอยู่ในพันอยู่รอไม้นี่พี่น้อง ปลามันสิมาพันรอไม้นี่ พันไปพันมาเป็นฝูงเลยเด้พี่น้องเวลามันขึ้นมามันสิมาเป็นฝูงเลยเด้ มันสิมาพันไปพันมาอยู่เนี่ย หันหลุนๆอยู่เนี่ย แล้วมันก็สิเข้ารอบได้ง่ายกว่ากันนะครับ ถ้าหน้ากระบังเฮาหกไปเบิด จังซี่เอาออกเลยครับพี่น้อง อันนี้ผมบ่ได้เตรียมแต่แรงเนาะผมเอามาเสียบจูจะเลย เอาออกเอาให้มันเป็นแป้น แปลนแล้วให้มันหกบังเดียวนี่ครับให้มันมาหกอยู่หน้ารอบเฮาเนี่ย เนี่ยจังซี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ เอาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันหกแบบนี้นะครับ เวลานั้นปลามันสิมาเฟี้ยใหม่นะครับ มาเฟี้ยใหม่เนี่ย มันสิมาอั่นอยู่บ่เหนียวบ่เดียว แล้วโอกาสที่มันติดรอบเฮาสิสร้างผลงานได้ มันก็สิหลายขึ้นพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าลอบเลาะเด้อครับ พี่น้องที่สงสัย ขันยังบ่กระจ่างใจ <laughs> ก็บ่ยังบ่กระจ่างใจก็ สอบถามเข้ามาได้อีกพี่น้องผมบ่ขี้คร้านดอกครับผมก็หาคอนเทนต์สิเฮ็ดวิดีโอ คือกันนะครับก็ดีคือกัน พี่น้องสงสัยอันใดก็ เข้ามาถามเลยครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งโอเคเนาะ ปักไว้จังซี่แหละครับ เอาซ้ำสมบัติสมควรเด้อพี่น้อง อย่าลืมช่องตรงนี้เด้อพี่น้องครับ เนี่ยช่องตรงข้างรอบนี้เด้อพี่น้อง หาหยังอัดนะครับ เอาหญ้าก็ได้ เอาหญ้าอัดก็ได้หรือว่าเอาไม้มาปักปักปักให้มันเป็นกระบัง แบบย่อมๆมาสิก็ได้พี่น้อง เนี่ยนะครับ เวลาเฮาสิวางรอบพี่น้อง โอ้ยมาเขียดให้เหียเด้บาดนี้ <laughs> นั่งใส่เวลาคนทั้งหลายเวียกมาเฮ็ดของกันห่างอยู่นี่ไหมโอ้ย เนี่ยครับ มันสิเป็นกระบังย่อยออกมาสิพี่น้อง เนี่ยมันเป็นกระบังย่อยออกมาสินะครับ ปลาสิบ่ได้ปลามันจังสิบ่ได้ลบ ออกทั้งข้างได้นะครับ เพราะว่ามันติดไม้อันนี้มันก็สิเข้าง่าไปได้เลยนะ โอ้ยมาเขียดให้เหียตัวนี้ดิ <laughs> พังหลอกผมไปสองลูกโอ้ย เฮ้อ หากินตับมันเลย โอเคเนาะ จังลักษณะนี้พี่น้อง แต่ว่าใส่อยู่ ทั้งใต้น้ำไหลเด้อครับอันนี้ผมสาธิตซื่อๆเด้อพี่น้อง ฝาเผือกก็จักนี่ละซ้ำนี่ละครับ บางคนมันเฮ็ดยาวอีหลีเด้ บางคนมันเฮ็ดฝาเผือกนี่โอ้ จักว่าเอาความมานะมาแต่ไส <laughs> แต่ผมเฮ็ดซ้ำนี่ผมก็เหย้าแล้วไหม นี่ละพี่น้องเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มาเว้าเรื่องฝาเผือกนะครับ เว้าเรื่องฝาเผือก บางคนถัก3บางคนถัก4นะครับ ยังบ่ทันจบพี่น้อง ถัก1 2อันเจ้านี่ผมให้เพิ่นเฮ็ดให้เด้อครับ1 2 3 4ความสูงซ้ำกันแต่ว่าเพิ่นถัก4นะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเอง อันนี้ผมพาเลยบ่เหลา ก็ถัก1 2 3นะครับผมถัก3ถัก3ถัก4มันต่างกันจังไดพี่น้อง คือว่า เนี่ยครับพอเฮาถัก3มันเป็นจังซี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องครับเห็นบ่ คันสิไปกัดปลารดจ้างก็กัดบ่อยู่ครับ กัดได้อยู่ปลากด ปลาขะแยงตัวใหญ่ๆ กับปลาขาวนะครับ บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นถัก4นะพี่น้อง ถัก4นี่มันสิชิดนะครับเห็นบ่ มันชิดเห็นบ่ครับ ปลาแหย่บ่ได้เห็นบ่ครับ แน่นนะ พอถัก3ปุ๊บเห็นบ่ หาลักอันใหม่บ่ตรงมันก็โค้งออก <laughs> เห็นบ่พี่น้อง อันนี้พี่น้องเฮ็ดกระบังต้องเข้าใจความหมายนะครับว่าเป็นหยังจังถัก3เป็นหยังจังถัก4อันนี้ผมเอาความเร็วเขาว่านะครับเพราะว่า น้ำมันขึ้นครับสิมานั่งปานีตอยู่มันบ่แล้วเป็นพี่น้อง เดี๋ยวไปถักไม้ก็ได้ครับไปถักเสริมมาอีกเส้นหนึ่งนี่ ถักตีมันอีกเส้นหนึ่งก็ได้บ่มีปัญหา แต่ตอนนี้เอาจังซี่แหละครับผมบ่ค่อยเน้นปลาน้อยปานใด บุ๋ย <laughs> บ่เป็นคุยเด้พี่น้องผมบ่ค่อยมักอันปลาน้อยแม่บ้านเพิ่นขี้คร้านคั่วครับ เอาละครับ เอาละพี่น้องครับ เทคนิคอีหยังผมก็บอกไปแล้วนะครับนะ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ง่ารอบนะพี่น้องง่ารอบอย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะครับ เป็นอย่างจะวางสั่น ผมลอบมาเบิดแล้วนะครับรอบที่ใส่ในแม่น้ำรอบพลาสติกนะครับ ถ้าเอาง่าพลาสติกคันบ่หลายอีหลี บ่ได้กินพี่น้อง เฮ็ดง่าแบบผมนะครับผมแนะนำอีหลี ให้พี่น้องเฮ็ดง่าแบบผม พี่น้องสิมีผลงาน ได้อยากได้กินซุมื้อนะครับ อาจสิมีมื้อใดฟุกๆขึ้นมาลอบแตกคืออย่างผม เคยก็ได้ ก็นั่นแหละครับพี่น้อง รับรองว่าบ่พลาดนะครับเฮ็ดตามผมเลย บ่พลาดแน่นอนครับ ความมันความขยันในการเฮ็ดกระบังนี่มันก็เป็นไปตามวัยนะครับ ทั้งเฒ่าเท่าใดทั้ง มีอารมณ์แบบ ปราณีตหลายเท่านั้น <laughs> อีหลีเด้อพี่น้องมันบ่แม่นเว้าเล่นเด้อ ยิ่งเฒ่ายิ่งปราณีตนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบ คำถามให้ พี่น้อง เพื่อนๆใหม่นะครับเพื่อนใหม่ในวงการ เพิ่นก็ไปไกลแล้ว ช่องเพิ่นก็ช่องหยังเนาะ ช่องอีหยังเนาะผมก็ จำชื่อบ่ได้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับที่ คอมเมนต์มา สงสัยเรื่องใดเพิ่นก็ ถามมานะครับก็ขอบคุณนะครับนะ เพิ่นไปไกลกว่าผมแล้วละหลายแล้ว <laughs> ก็เป็น จะเอิ่นว่าจังไดล่ะ ก็เป็นเกียรตินะครับที่ช่อง ที่มีผู้ติดตามหลาย เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นำนะครับนะ ขอบคุณหลายๆครับ เทคนิคผมก็บอกไปแล้วนะครับนะ พี่น้องคนใดที่ มักวิดีโอจากอิสานบ้านหนองหวายนะครับ มักการหาปลาคือจังผมคือจังหมู่พวกเพื่อน ใหม่ๆ ที่ฮู้จักกันในวงการนะครับ กะคันชอบกะ กดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ มันก็เว้าติดปากไป <laughs> เอาแน่ๆก็คือว่า ขอให้พี่น้องกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นมันก็สิเป็นของมันเองนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ แบบใดเอิ้นว่าวิบากพี่น้อง <laughs> แบบไปเอิ้นว่าลำบากหรือวิบาก โอ้โหครับเนี่ย พาผมไปได้ทุกหม่องครับ บ่ธรรมดาเด้รถคันเนี่ยภูมิใจอีหลีพี่น้อง